สบายดีพี่น้อง กราบสบายดีเด้อ กราบสบายดีเบิดสุหม่องสุบ่อน เบิดคู่คู่คู่คน มื้อนี้ออกมาเฮือนแม่ใหญ่เงิงพี่น้อง ออกมาเฮือนแม่ใหญ่เงิง ออกมาเฮือนไอ้น้องซุย <coughs> เอาหมากเขียบมาฝาก เอาหมากเขียบมาฝากไอ้แม่ใหญ่พี่น้องมื้อนี้
สบายดีพี่น้อง
<laughs> ยังโจม ยังกะยุกกะยุย โอ้ย หากะตื่นนอนบ่มึงเหรอ
เอาเครื่องไปซัก
เออ ยายเงิงได้ทีหลัง ไผแฮงก็ได้หลายกว่าหมู่ ไผแฮงก็ได้หมากใหญ่กว่าหมู่อีกพี่น้อง เก็บมาสดๆ จากสวนมื้อเช้านี่
สุกอีกบ่จัก
บ่
เครื่องก่อนพี่น้อง
มื้ออื่น มื้ออื่น มื้ออื่น
มื้ออื่น
เออ บ่มก่อน ยังบ่มีตัวสุก เพราะว่าเก็บมาแต่ต้นมันเด้
น้องอาเต้ก็อยู่เทิง บ่ได้หาอึกกระถือ
วันนี้ยายเขียวเสวย แม่คำ เอาไปให้เพิ่น
ยาย หลานชายมาค่ะ
เออ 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 เอ้ย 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 ไขให้อ้ายดูนี่ ไขให้อ้ายดูนี่ อุ้ย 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 ไผอันนั้นเนาะ ไผอ้วนๆ นี่เนาะ ไผอ้วนๆ นี่เนาะ
ยับเข้า
สบายดีลูก สบายดี
สบายดีป้าลุงฮะ
เออ สบายดี เออ เออ เอาปืนให้อ้าย เออ นี่
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง สบายดีพี่น้องเนาะ
สบายดีพี่น้อง
เออ
นี่ สบายดีป้าลุงแม่ลูก
นี่ แม่ใหญ่เงิงได้นำหลังหมู่ ไผแฮงก็ได้หลาย ได้หมาก มีแต่หมากใหญ่ๆ เนาะ จัดมาให้
โอ้ย ขอบใจหลายๆ เด้อลูกเด้อ
หมากเขียบหนังอยู่สวน ลงไปเก็บเช้า
ให้บุญหมั่นขวัญยืนเด้อ ให้สุขภาพเข้มแข็งแหละ
<laughs>
ให้มีผู้ติดตามไปเรื่อยๆ
โดย โดย
ช่องท้าวกัปตัน พี่น้อง
บ่าวกัปตันเนาะ
เออ บ่าวกัปตันเพิ่นเอาหมากเขียบมาให้ยายเงิง
ยายเงิง
เออ อันนี้ก็หลานชายได้พี่น้อง
แม่ใหญ่พี่น้อง กัปตันฮ้องแม่ใหญ่ แม่ใหญ่
เออ เออ เขียบลูกหล่ะ
มียายทุม ยายเงิง ยายเขียวเสวยพี่น้อง
เอื้อยน้อง
สามอ้ายน้องกัน
เออ นายทุมเสียแล้ว ยังแต่เขียวเสวยกับนายเงิง
เป็นของยาคูแล้ว
เออ
เออ บักหล่ายังเว้ายังนะ
อ่ะ เออ เออ อ่ะ สบายดีจ้ะลูก
เออ
เออ เออ เออ เออ
ไอ้
เออ นม นมลูก เออ นม
พูน
เออ นม นม
อาติพี่น้องเอ้ย หลานยายเขียวเสวย ไอ้ เอฟซีคอมเมนต์มาแซวสะ ยายเงิง ยายเขียว เขามัก
เออ อันนั่งดีๆ
เขามัก เออ เขามัก ไอ้เพิ่นมักว่า เออ นอบน้อมดี
เออ
เป็นผู้ใหญ่ ไอ้ที่น่าเคารพ เออ เว้าจาดี ยายเขียว ยายเงิง
เออ เออ น้ำปั่นลูก น้ำปั่นโอ้
เออ น้ำปั่น โอ้ย ตะกี้กัปตันอุ้มจนบ่ไหวพี่น้องเอ้ย อาเต้นะ
มา มา มากิน มากินข้าวนี่
ผู้
ไปกินข้าวเด้อลูก ไปกินข้าวดู
เบบี เบบี เออ
เอาปืนน่ะ
เบบี
เอาจับปืนน่ะลูก น่ะ
เบบี ไอ้สาวบุ้มเบี้ยวพี่น้อง พี่น้องคือสิฮู้เนาะ ในซ่องไอ้สาวซุยเนาะ ซ่องยายเงิงเพิ่น
มึงดูผู้ นั่ง
เออ
นั่ง ใช่
เอ้ย พูน พูน เอา เอา
โอ้ย
เอา
นั่งลงลูก เออ
อ่ะ นั่งลง นั่งลง
เออ อ่ะ นั่งลง เออ เปิดจิแก๊ส นั่งมาลูก นั่งมา
อ่ะ นั่งลง นั่งลงลูก เออ
เออ เลี้ยว
หนึ่ง สอง สาม
เออ
เออ อุ้ย เอิ่มเทื่อมอยู่ สมว่าลูกเสียลูกเฮียอีหลีนี่ ไอ้น้องอีมาตอนใดอะนะ ไปเอามาตอนใดอะนั่นน่ะ
4-5 คืนนี่ละ
เออ คิดฮอดน้อง
เออ
เดี๋ยวอ้ายถามก่อน คิดฮอดแม่ใหญ่บ่ คิดฮอดแม่ใหญ่กับพ่อใหญ่อยู่บ่ ไปนะฮะ
เว้าแม่ลูก เว้า เว้านะแม่
บ่ เออ
เว้า คิดฮอด
คิดฮอดอยู่บ่ฮะ
คิดฮอด
เออ นะ คิดฮอดแหล้วเนาะ ห้องเลี้ยงมาพาใหญ่พี่น้อง
เออ เออ ซื่อๆ
ผู้ใดเลี้ยงกะแพงผู้นั้นแหละคนเฮากะ พี่น้องเอ้ย เฮากะเลี้ยงหมากะแพงหมา เลี้ยงไก่กะแพงไก่ เลี้ยงคนกะแพงคน
เออ เลี้ยงหยังกะแพงอันนั้น เบิกกว่านี้กะได้
นี่กะ เออ นี่กะมาอยู่นำตลอดนี่
โอ้ย อยู่นำคู่มื้อ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดอุ้มบู้อุ้มบู้ แม่เพิ่นพัดน้องไปการเนาะ เพิ่นเป็นแพทย์ เพิ่นก็บ่ได้อยู่เฮือน ยังแต่นายเขียวเสวยน่ะ มันก็บ่มีหมู่ มันก็เลียนมาแต่พี้แหละ
ยายเขียวเสวย ตั้งแต่กับป้าดำลงมาเล่นนำหลานเพิ่น
โอ้ย ป้าดำกับติดแต่ได้นี่ ติดแต่ได้นี่
ป้าดำนู่นแหละน่ะ
เออ ป้าดำ กินเนอ กินเนอ
โพดว่าเก๊
กินข้าวบ่ลูก ผมลูก เออ กินข้าวเด้อ
บักหำสิเป็นมวยปล้ำบ่ ใหญ่มาน่ะบ่ ฮะ สิไปเป็นมวยปล้ำบ่ลูก
โอ้ กะ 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 โอ้ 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 เออ เออ
ล็อกไว้
มันบ่กินดอกคูณมา มานั่งเฮียงแม่ใหญ่สิลูก
บ่
โต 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 เฮ็ด
ป้าดำ ป้าดำบ่ได้มาเล่นนำบ่เดี๋ยวนี้บ่
พังแม่ พัง
ป้าดำไปเลี้ยงงัวบ่จัก
พังอะกัปตันว่าดู
ป้าดำไปเลี้ยงงัวบ่
ป้าดำไปเลี้ยงงัวบ่สิ มา
เออ ดำเลี้ยงงัว ป้าดำเลี้ยงงัว พี่น้องเพิ่นเว้านะ
มาหาบ่สิ เออ
โจ้
โซ่ มีแต่อ้ายโซ่บ่
โซ่ โซ่
มีแต่อ้ายโซ่บ่ลูก อ่ะ เว้า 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 มาแต่อ้ายโซ่บ่
ใครตีนบ่เว้า โซ่บ้า โซ่บ้า
อ้ายโซ่ เว้าดูหะ อย่าเฮ็ดแนวนั้นติลูก
นี่แหละ มีแต่มาอยู่เฮือนไอ้แม่ใหญ่นี่แหละ อาเต้กะ มาเล่นอยู่พี้ มาเล่นนำน้องอี
จักอยากบ่อยาก คันมาก็อยากแดก อยากกับปลาแดกนั่น แนวอื่นก็บ่กิน
เออ
อิว
มากินข้าวกับปลาแดกได้พี่น้องเอ้ย อาเต้มักกินปลาแดก
คันบ่กินแดกกับอิว น้ำอิว มา มา มา
โอ้ย แม่ใหญ่ท้าเอ้ย มาเกิดชาตินี้ก็ยังมากินข้าวกับปลาแดกคือเก่า
ปลาแดก มา มา อิว
มา อิว มีแต่อิว มีแต่แดก
อิวกับแดก
แต่ถ้าว่ากินก็ได้บ่ทำแดก อิว เออ อย่าบัง อย่าบัง เออ อย่าบังเนาะ เออ นั่งคนละข้าง
เออ ผู้ เอ้า ผู้ เอา ญาติกัน ญาติกัน ใส่ๆ มาให้อ้ายเบิ่งดูท้องลายนะ มาเร็ว
ไวๆ
ใส่ เออ ปัง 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 มาให้อ้ายเบิ่งแหน่ท้องลายนะ มา มา ในใส่มาท้องบักหำนะ บักหำสิไปไอ้มุกดาหารบ่ บัดด่านเปิดบ่
เออ บัดด่านเปิด
โอ้ บักหำเป็นนั่นน่ะเนาะ ปาโธ่ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ผู้ ผู้
อัดไว้ อัดไว้
อัดเมี้ยนแบบนี้ลูก
อุ้ย
ปืดให้เบิ่งแล้วอัดเมี้ยน
ฮ้ายกว่าพระสังกัจจายน์เนาะพี่น้องเนาะ เอื้อมเทื่อมอยู่อันนี้ อุ้ย ผู้ เต็มกล้อง อุ้ย อุ้ย เต็มกล้อง สมเป็นพระเอก สมเป็นพระเอกช่องไอ้ยายเงิงเลยแหละ เออ อีหยังเกาะ
น่ะ จักกินปูใช่บ่
อีหยังเกาะ บักหำเว้าหยังเกาะ
กินกุ้งบ่ ฮะ
ฟืน อุ้มเด้ แต่ตอนยังน้อยกัปตันมาอุ้มอยู่เด้พี่น้อง โอ้ บ่ไหว
เดี๋ยวนี้ไผ
เดี๋ยวนี้แฮงอุ้มบ่ไหวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้แฮงบ่ไหว เดี๋ยวนี้นะ
ใครไหนมาให้
เออ มีแต่เฮาจูงเอา
อุ้ม โอ้ย แม่อุ้มบ่ได้แล้ว เจ็บหัวเข่า เออ ปั๊บปั๊บ
เออ
อุ้มบ่ได้ดอก ไผก็ได้ มีแต่อ้อม
บ่ได้ แม่เจ็บหัวเข่า มันก็ปั๊บปั๊บย่าง
โถูหนา
อย่าไปเฮ็ดของอ้ายเด้อค่ะ ของอ้ายกลับไปลูก พี่มานั่ง พี่มา
ย่างกระเดื่องไปบืบดับดึบดับนุ่มน่ะ เพิ่นปาเปือยย่างน่ะแฮงให้กว่าตูดไอ้ตูดคิงคองนั่นเด้ โอ้ย ว่าจะแม่นใหญ่คัก ดึบดับดึบดับ
เต้น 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 ตึก ตึก ตึก
เออ
เลย เลย ตึก ตึก
เออ เฮ็ดมวยใจ เออ ใช้มวยบักหำน่ะ ใส่วิชาด้วย
เอาเลย
เออ ใส่วิชา
มันภาพมืดพี่น้อง เออ มืด เออ ปาโธ่ สิไปแสดงหนังบ่นี่เนาะ
แสดงให้พี่น้องเบิ่งเด้
อ น่ะ โอ้
เป็นมวยปล้ำบ่เด้
พูดไป
มันบ่ได้สุกลูก มัน
พ่อใหญ่ไปไสซะ
พ่อใหญ่เอาแยงจะไปส่งให้พ่อใหญ่
เออ
แยงไปจะไปใส่นา
เฮ็ดหลีแล้วบ่ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สมมาพาควรแหละ กัปตันสิปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อพี่น้อง
สบายดี
สบายดี สบายดี กัปตันก็เป็นหลานนามสกุลอันเดียวกันพี่น้องเอ้ย
นามสกุลพรหมไขอันเดียว
กัปตันพรหมไขอันเดียวกันโลด
นามสกุล
เฮ็ดไฮ่ใส่นาก็บ่มีน้ำก็นี่แหละ ดูดเอาหนองแม่ใหญ่เงิง ดูดเอาหนองแม่ใหญ่เขียวพี่น้องไปดำ
นำกันนะ
อยู่นำกันพี่น้อง อยู่นำกัน
ไก่เว้นไว้แต่มันเบิด
ไก่เพิ่นก็ว่าแต่อยากพี่น้อง เพิ่นบอกให้มา หลานมาจับเอาไปต้มกินโลดเพิ่นว่า พ่อใหญ่แม่ใหญ่กะ พ่อใหญ่แม่ใหญ่กะมาจับเอาไปต้มกินโลด คันมึงอยากโตใดกะว่าซั่น หากบ่ได้มาเอาเนาะ ช่วงดำนาน่ะกะ
บอกกะเพิ่นเอาไปกินอยู่ เพิ่นน่ะบ่เอา
บ่ได้เอาดอกพี่น้อง นี่ล่ะ ก็ยังพี่น้องกัปตันน่ะฮักแพงกันเบิดคู่คนพี่น้อง โอเค สิปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี สบายดี